โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆทุกคนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกซองอั่งเปามูลค่า 100 บาทนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหาตรงนี้นะครับ จะแจกซอง 100 บาทนะครับจำนวนคนผมจะแจกสัก 50 คนแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับลิงก์ซองจะลงให้เวลาไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถรับฟังรับชมได้ภายในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่รับชมคลิปจนจบ เพื่อนๆก็จะรู้เวลาลงลิงก์ซองของผม นะครับ โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet 100 บาทจากผมไปทุกคนเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Piggy Go กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกม Piggy Go เนี่ยผมก็ทำรีวิวลงช่องค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆนะครับ เป็นเกมบนมือถือที่สามารถหาเงินเข้า Wallet ได้แบบฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวถอนเงินให้เพื่อนๆดูแบบสดๆด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลาเก็บแต้มอยู่พอสมควรเลยเนาะจนตอนนี้เนี่ยผมเก็บแต้มได้อยู่ 12,000 แต้มละ มันสามารถแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยได้ 300 บาทนะครับ โดยขั้นตอนเนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแอปนี้มาใหม่ๆนะครับ โดยขั้นตอนเนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ เมนูการถอนเงินจะเป็นซองอั่งเปาสีเขียวตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราควรดูเป็นอันดับแรกก็คือนี่นะครับ เหรียญดาวเนาะเราต้องเก็บให้ได้ขั้นต่ำ900 เหรียญถึงจะสามารถแลกเงินเข้า wallet ได้ 10 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญดาวเนี่ยหาได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการมากดรับชมโฆษณาตรงนี้เนาะเราจะได้รับเหรียญดาวเนี่ยสูงสุดต่อวันอยู่ที่วันละ 100 เหรียญนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากได้เยอะกว่านั้นก็ต้องมาเชิญเพื่อน นี่เมนูเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลองกดดูได้ มันก็จะมีเป็นแบบเนี้ยให้เราไปเชิญเพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ ถ้ามีคนที่เขามาสมัครต่อจากลิงก์ที่เราส่งไปเนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญดาวนั่นเองนะครับ โดยนอกจากได้รับเหรียญดาวแล้วเนี่ย เรายัง มีโอกาสติดอันดับ ตารางตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ตารางจัดอันดับตรงนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่ 10 คนเท่านั้นนะครับ โดยที่ คนที่เขาเชิญเพื่อนได้ ติด 10 อันดับแรกของเกมนะครับ ก็จะมาขึ้นในนี้เนาะ ถ้าจบทัวร์นาเมนต์นี้ปุ๊บเขาก็จะได้รับเงินรางวัลตามที่ตัวเกมเขาได้เขียนไว้นะครับ มีตั้งแต่ 800 บาท ไปจนถึง 60 บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ 6 นะ ก็ยังได้เงิน 200 บาทอยู่นะครับผม ถ้าใครที่อยากจะติดอันดับเนี่ย เพื่อนๆจะต้องเชิญเพื่อนให้ได้อย่างน้อย 11 คนเนาะ เพื่อมาแซงคนนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับ เงินโบนัส 60 บาท หลังจากจบกิจกรรมจัดอันดับนี้ไปนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูบันทึกการถอนเงินของผมก่อนนะครับอันนี้จะเป็นบันทึกการถอนเงินจากแอปนี้เนาะ ผมได้ทำการถอนเงินไปแล้วประมาณ 630 บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ข้อดีของไอแอป PiggyGo เนี่ยก็คือการถอนเงินเนี่ยเราใช้เวลาในการถอนไม่เกิน 5 นาที นะครับผม ไม่เกิน 5 นาทีเนี่ยเงินเข้า True Money Wallet ของเราเลยเนาะ โดยวิธีการถอนก็ง่ายๆครับ เลือกจำนวนเงินที่เพื่อนๆจะถอนนะครับ แล้วก็กดไปตรงไอ้บัญชีตรงเนี้ย แล้วเราก็กรอกเบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ โอเค หลังจากถอนเสร็จนะครับ เราไปดูที่บันทึกการถอนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะ ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาที ในระหว่างที่เรารอเนี่ย เราก็ไปรีวิวตัวเกมกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเจ้าเกม Piggy Go เนี่ย หลักการนะครับในการเล่นก็คือการที่เราเนี่ยมาทำการทอยลูกเต๋านั่นเองนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมแนวCoin Master นะครับ เพื่อนๆจะคุ้นเคยกับเกมแนวนี้ดีเนาะ คือถอดแบบกันมาเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือให้เราเนี่ยทำการกดทอยลูกเต๋า แล้วพอเราได้เหรียญทองมาเนี่ย เราก็มาอัปเกรดบ้านของเรา นะครับ ซึ่งการอัปเกรดบ้านมีผลต่อการถอนเงินด้วยนะครับ ยิ่งบ้านเราเนี่ยอยู่ใน เลเวลที่สูงๆนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกการถอนเงินสูงๆได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะ เนี่ยนะครับ ซึ่งเนี่ย เขาจะเขียนไว้เลยเนาะว่าถ้าเราอยากจะถอนเงินตรงเนี้ยที่เป็น 600 บาทเนี่ย จะต้องปลดล็อกบ้านเลเวล 80 นะครับ ตอนนี้ว่าบ้านผมประมาณเวล 60 เนาะ มันยังไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้บันทึกการถอนเงินนี่นะครับ ผมออกไปรีวิวเกมไม่ถึง 1 นาทีนะครับ สถานะขึ้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย เงินเข้า True Money Wallet ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าไวมากๆ อย่างกับระบบออโต้เลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะครับ เราก็จะต้องทำการกดสร้างบ้านของเรา นี่อันนี้ก็สามารถดูได้นะครับว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ที่เลเวลที่เท่าไหร่แล้ว ของผมก็เป็นเลเวลที่ 63 นะครับผมเราก็จะมาทอยลูกเต๋าแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ทอยไปจนกว่า เราจะมีเหรียญมาอัพบ้านนะครับ ซึ่งมันก็จะมีฟีเจอร์ในการเล่นต่างๆ เช่น การไปตีบ้านเพื่อนนะครับ การไปปล้นบ้านเพื่อน หรือว่าจะเป็นการไปทอยลูกเต๋าบนบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มีภายในกระดานเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เล่นยากหรือว่าซับซ้อนอะไรมากนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำการกดทอยลูกเต๋าค้างไว้เนี่ยมันก็จะทอยให้เราอัตโนมัตินะครับ เราก็แค่นั่งดูเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมเล่นง่ายมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมโอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกม Piggy Go นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักเนี่ยลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเนาะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สามารถจะหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ให้กับเราได้ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ยังไงก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเนาะโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ซองไว้ให้เพื่อนๆตอน 3 ทุ่มตรงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รับชมคลิปมาถึงตรงนี้แล้วเนาะเวลา 3 ทุ่มตรงเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับกลับมาที่คลิปวิดีโอนี้เพื่อรับซองอั่งเปา True Money Wallet จำนวน 100 บาทจากผมด้วยนะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีได้รับซองจากผมไปทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ